อัปเดตล่าสุดเดือนสิงหาคมนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ เก้า สิงหาคม เรือด่วนเจ้าพระยาจะงดให้บริการในวันเสาร์อาทิตย์และนักขัตฤกษ์ค่ะ ถ้าใครต้องการจะขึ้นเรือในวันเสาร์อาทิตย์และนักขัตฤกษ์ ก็สามารถใช้เรือ MINE SMART FERRY นะคะ ราคา ยี่สิบ บาทตลอดสาย เรือจะมาจากท่าพระนั่งเกล้า รอบ เจ็ดโมงครึ่ง และ แปดโมงครึ่ง มาสุดสายที่ท่าเรือสาทร แล้วก็จะมีรอบเย็น กลับจากท่าเรือสาทร ตอน สี่โมงเย็น แล้วก็ ห้าโมงเย็นค่ะ กลับไปสุดสายที่ท่าเรือพระนั่งเกล้านะคะ เนี่ยค่ะ ภายในเรือก็สวยงามมากเลยนะ ลำใหญ่นั่งสบาย แล้วก็มีจอบอกท่าเรือต่างๆด้วย อย่าลืมกดติดตามนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ